วันนี้จะพาไปชมบรรยากาศงาน The Cardster Night กันนะครับ
ข้ามหมายเลขยี่สิบแปดนะครับ
อันนี้บูธบูธพี่เอ็มนะการ์ดปังดราก้อนบอล
มาที่ห้า
โอ้
เนี่ยมาเก็บเนี่ย
โอ้โห อะไรเนี่ย
เชิญแดงด้วยนะครับ
วันวันลุยแฮมิลตันเนี่ย
โอ้ตายแล้ว ซื้อคอนโดได้หรือเปล่าเนี่ยตอนนี้
เอ้ยหมายเลข เอ้ยโอเค
อันนี้บูธอะไรครับเนี่ย อันนี้บูธอะไรครับ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณเต้สวัสดีครับคุณเต้สวัสดีครับ
นี่เฮา
หนีแล้วหนีแล้วหนีแล้วเนี่ย สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ของพี่อ้ำเขาไม่อยู่
อ๋อนี่ของย่ำเหรอโอ้สวัสดีครับสวัสดีครับพี่อ้ำอ่า อันนี้มีซองสุ่มด้วยซองสุ่ม
One pack เออ thirty one pack
คุณบีป่ะครับเนี่ย
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โห
หมายเลขยี่สิบแปด แล้วก็จะมีเด็กที่เด็กด้วยนะครับในที่เซนเตอร์กรรมการผู้จัดการบริษัท
สติ๊กเกอร์ very good
Jersey number
yeah jersey number yeah jersey number only yeah เพจออร์แกน jersey number only
ก็ฟุตบอลโลกนะครับมาลงอยู่บนการ์ดนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นใหม่นะครับครับและแน่นอนครับว่าสำหรับการ์ดก็มีการ run number ด้านหลังเช่นเดียวกันครับ
เออ มีแต่บูโน่แน่เลย
การแข่งขันในเหมือนพี่เขาตามหาไหมคะ
ว่าไง ลูปนิตลอย เอ่อ มีไหมแมนยู
เราเนี่ย
แมนยู มีแมนยูอะไรบ้าง
สามารถดูได้ตรงหน้าข้างหน้านะครับหรือว่าจะดูในโซนนี้เลยก็ได้นะครับ ครับตัวใบก็คือ โอ้ดู exclusive มากเลยนะตัวนี้เขียนว่า exclusive invitation นะโอ้ยเป็นการ์ดสีทอง
อันนี้คืออะไรเนี่ยได้ได้รางวัลอะไรครับเนี่ย
มีอังกฤษมาเยือนครับ
โอ้สุดยอด
กับเสื้อมาเยือน
สุดยอดเลย ดวงโคตรดีเลย
เดี๋ยวรอออกการแจกบ้างครับ
<laughs>
สวยเลย
ใครครับ ใครเอ่ย ซีดานวะโอ้เฮ้ยได้อยู่นะ บอกแล้วซีดาน เห็นแค่หูก็รู้แล้วว่าซีดาน
ขอต้อนรับนักร้องอาซีหนุ่มนะครับ The Mountain เค เค เดอะภูเขา
บอกแล้ว นี่พี่โตมาเองเลย
ได้ช่วยกันแชร์ให้ภูเขาเลยครับ
นะ
ช่วยกันแชร์นะครับให้ไลฟ์นะครับ
ตา
ผ่านมา
วันช็อต
อย่างน้อยฉันเคยได้รักเธอรักด้วยกันไม่ว่าอะไร นี่เลยอ่าถ่ายรูปกันก่อน โอเคครบทุกคนสวยงามครับเป็นภาพที่สวยงามมากนะครับ